โอเค นะครับ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Roblox อีโมจิ 0111 นะครับทุกคน นะครับ วันนี้ก็อยู่กับใน Roblox map Tower of Hell นะครับ by พี่พิมเองนะครับ ถามว่าอีโมจิล่ะพี่อ๋ออยู่ในอีก เครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้พี่เล่นในคอมนะ ก็เลยเป็น Roblox Piggy นะครับ เนาะ ของผมมีสองชื่อนะฮะ YouTube นะ Roblox อีโมจิกับ Roblox Piggy นะ เนาะ นะฮะก็ พี่ก็เล่นในคอมนั่นแหละครับ นั่นแหละ ง่ายดีนะ ถ้าเล่นในคอมนะ แต่ก็ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะอีกมือหนึ่งเล่น อีกมือหนึ่งถ่ายกล้อง นะฮะ ลำบากนิดนึงนะก็ทนหน่อย นะครับ กับผมก็ทนนั่นแหละนะครับ ทนอยู่ <laughs> ตาย รู้เรื่อง มีแต่คนตายอ่ะ ดูสิ โอดยากจะเล่นแบบนี้บอกเลย <laughs> เดินไวเกิน ตายเลย ไม่เป็นไร ทนนะ ทน ทนกันละกันนะ ทนหน่อย อย่า แต่แบบเนี้ยยากมากๆนี่ไงร่วงเลย <laughs> ตายเลยแล้วก็ร่วงเลย อุ้ยเกือบ ไม่ตรงอ่ะ มันไม่ตรงสักทีหนึ่งอ่ะ <laughs> ลำบากอีกหนึ่งเนาะเพราะอีกมือหนึ่งเล่นอีกมือหนึ่งถ่ายกล้อง <coughs> ลำบากอีกหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องทนนะ เอื้อ ตายเลย นะครับ easy อีกมือหนึ่งถ่ายกล้องอีกมือหนึ่งเล่นเกมนะครับ โอ้ ยากมากๆเลย ตอนนี้นะครับเพื่อนผมกับผมจอยผม The Game Tower of Hell ได้ ตูดเลยกัน ไม่ได้เลยหรอกตูดเร็วเกิน ต้องโดดช้าช้าไม่อย่างนั้นร่วง มายังมาแล้วเอ้ย ร่วงเอ้ย เอียงวันนี้ เอียงแมปวันนี้ บอกฮู้เลยเอ้ยเฮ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 ้ย เดี๋ยวเต็มบักไปตายเดี๋ยว โห เพื่อนตายกันเป็นระนาวเลย โอ้โหเธอก็ ถึงมันจะยากแค่ไหนแต่กับผมก็ทนอยู่ดี นะ เอ้ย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 ไม่น่าทัน ร่วงเลย เหตุใดทำไมร่วง เหตุใด มันเป็นเพราะสาเหตุใด โอ้โห กดยากบอกเลยในโหมดนี้ เอื้อได้เลย เดี๋ยวนะทำไมตายง่ายจัง โหมดนี้ยากจริงจริง โหมดนี้เล่นยากมากๆเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิ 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 ไม่ทันนะ แล้วก็มีคนตายแล้ว อะไรวะ ตายง่ายจังเลย เพื่อ โดดเลย เต้นยังไงอ่ะ มันเต้นยังไงครับ เต้นไงอ่ะ ไม่มีใครแนะนำผมเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แบบนี้มันเล่นยาก <laughs> เล่นแบบว่าโคตรยากมากๆเลย แบบอีกมือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งเล่น <laughs> เล่นโคตรยากอ่ะ ในโหมดเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว ปรับแป๊บ ปรับให้มัน follow ไปเลย เอ้ย เดี๋ยวดิ เล่นยากมากๆเลยในโหมดเนี้ย ยากจริงจริง แบบ คือแบบต้องผ่านยังไงวะ แล้วก็ตก <laughs> นะครับก็เอาไว้ต่อตอน 2 แล้วกันนะบ๊ายบาย